ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิรัตน์เพียงพลา ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว อัลบั้ม ของวง Silly Fools อีกอัลบั้มหนึ่งนะครับ อัลบั้มนี้ เป็นอัลบั้มที่ผมชื่นชอบแล้วก็ซื้อเก็บไว้นะครับ เป็น วี ซี ดี คาราโอเกะนะครับ จะสังเกตว่า เป็น อัลบั้มที่ทำปกได้ เท่ดีน่ารัก หรือว่าจะเท่น่ารัก หรือว่า ดู น่ากลัว <laughs> ยังไงก็ ชมเอานะครับ นะครับ Silly Fools อัลบั้มนี้ชื่อว่าอัลบั้ม King Size นะครับ ดูแต่ละคนนะครับมีกล้าม นะครับ พี่โต พี่ลัง พี่ต้น แล้วก็ พี่ต่อนะครับ อัลบั้ม King Size นะครับทำได้ดีมากครับผมผมก็เลยซื้อเก็บไว้ แล้วก็มีเพลงดังด้วยครับ ไม่ใช่ว่าชอบหน้าปกเฉยๆนะครับ เรามาดู ด้านหลังนะครับ ว่ามีเพลงอะไรบ้างนะครับเนี่ย King Size นะครับ น่าจะเอานักกล้าม มาทำรีทัช หน้าตาใสนะครับ นี่ครับ Silly Fools อัลบั้ม King Size นะครับ มาดูว่ามีเพลงอะไรบ้าง มีเพลงแล้วแต่แปะ นี่ครับน้ำลายนะครับ คนที่ฆ่าฉัน หนึ่งเดียวของฉัน ตูมตามไม่วันแม้วันมามากนี่ครับ บอกลามันแอบอยู่ ข้างเครื่องนะครับ เพลงของเธอนะครับ แล้วก็เพลงสุดท้าย เบื่อนะครับเบื่อ อัลบั้มนี้สงวนลิขสิทธิ์มกราสี่เจ็ดนะครับ ปีสี่เจ็ดนะครับ เป็น วี ซี ดี คาราโอเกะนะครับ ผมซื้อเก็บไว้ วันผลิต สิบสาม มกราคมสี่เจ็ดนะครับ จำหน่าย ยี่สิบเก้า มกราคมสี่เจ็ดนะครับ มีสิบเพลง นี่ครับ ได้รับอนุญาตแล้วนะครับ สำเนาถูกต้อง เรามาดูด้านในบ้างครับ อัลบั้ม King Size จะเป็นยังไงด้านใน นี่ครับ ปกสีสันเหมือนดิสโก้เลยครับ สีชมพู สีบานเย็นสีชมพูนะครับ นี่ครับ อัลบั้ม King Size สีสันสวยงามนะครับ เป็นรูปนักกล้าม เงานักกล้ามนะครับ นี่ครับ ซีดีก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ นี่ครับ เก็บไว้อย่างดีนะครับ ยังเปิดได้นะครับ นี่ครับ ก็จะมี สรีระของแต่ละคนนะครับ นักกล้าม ปกข้างใน แล้วก็มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้เขา แต่ก่อนรณรงค์ลิขสิทธิ์นะครับ เรามาดูปกด้านในบ้างครับ มันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ นี่มาดูแต่ละคนครับนี่ <laughs> เห็นไหมครับ <laughs> พี่โต Silly Fools กางเกงลาย <laughs> เสือ มีหมวกคาวบอยนะครับ นี่พี่หลังนะครับ กางเกง <laughs> สีฟ้านะครับทะเลจากทะเล มาดูพี่ต้นบ้างครับ <laughs> ยกหน้าน้ำหนักครับ นี่ครับกางเกงสีชมพูฟิตเปี้ย แล้วก็นี่ครับ คลายแม็กเลยพี่ต่อครับ <laughs> มีผมเดดล็อกด้วยนะครับนี่ครับกางเกงสีน้ำเงิน ฟิตเปี้ยเลยนะครับ แต่ละคน ก็จะมีรายชื่อเพลงนะครับ คำร้องทำนองนะครับณัฐพล พุทธภาวะ ครับณัฐพลนะครับคุณณัฐพล ก็จะมีเครดิตของ คนที่แต่งเพลงนักร้อง ทำนองนะครับ ให้ Silly Fools นะครับ อันนี้คือปกด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาร้อยผมซื้อมาร้อยห้าสิบห้าบาท นะครับ เอ็ม จี เอ นะครับ นี่ก็เป็นอัลบั้มอีกอัลบั้มหนึ่งของ Silly Fools นะครับ นี่ครับดูไกลๆ <laughs> แต่ละคน ทำได้ดีนะครับ เทคนิค การตัดต่อภาพ สมัยนั้นนะครับปี สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ อัลบั้มนี้การออกแบบแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจดีมากเลย อัลบั้มนี้ก็มีเพลง ดังมากมายนะครับ ก็ที่ดังมากก็น้ำลายนี่แหละครับ คนที่ฆ่าฉัน ไม่วัน แม่วันมามากแล้วแต่แป๊ะผมก็ชอบนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่มาชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อที่จะรับชมคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ จะได้มารีวิวให้ ชม ศิลปินหรือว่า เพลงหรือว่าศิลปินหรือว่า วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี อื่นๆอีกนะครับ จะได้มารีวิวให้ดูให้ชมอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ